กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ แปด เดือนกันยายนนะครับอย่าลืมบริการ Signal ทองคำและสกุลเงินเรามีการไลฟ์สด สาม รอบต่อ หนึ่ง วันเคยเทรดและเจอปัญหาเกี่ยวกับข่าวสารหรือเปล่าครับนักลงทุนใครเจอปัญหาและแอดไลน์มาคุยกับกระผมโดยตรงได้เลยนะครับร่วมฉลอง สิบ ปีแห่งความเป็นเลิศทางด้านการเทรดไปกับ Things Market ใครสนใจนะครับโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรดแบบนี้ก็ขอเรียนเชิญได้เลยครับผม สถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้นะครับตัวของออสเตรเลียยังคงอยู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับสะท้อนให้เราเห็นถึงว่าสภาวะตลาดเนี่ยยังไม่ได้ขานรับเกี่ยวกับข่าวลบๆแต่อย่างใดนะครับในส่วนของตัวดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐยังคงมีการบวกลบผสมกันไปนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่าตลาดยังไม่ได้ขานรับข่าวลบครับนักลงทุนแต่ว่าในส่วนของประเด็นที่นักลงทุนยังต้องเฝ้าระวังสำหรับออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ก็คือในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างทางจีนและสหรัฐอเมริกาที่ยังคงมีอยู่นะครับความคืบหน้าล่าสุดของทางการจีนเนี่ยอาจจะมีการจำกัดในเรื่องของตัววีซ่าแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยน่าจะตั้งเป้านะครับไปที่สื่อสัญชาติสหรัฐอเมริกาซะมากกว่าสะท้อนให้เห็นนะครับว่า ความสัมพันธ์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นอกจากนี้นะครับทางการจีนเนี่ยยังได้มีการขับไล่ในส่วนของสื่อชาวออสเตรเลียออกไปสองรายด้วยถือว่าไม่ค่อยดีเลยนะครับนักลงทุนครับเรามาดูข่าวต่อมากันบ้างดีกว่าครับข้ามมายังฝั่งของสหราชอาณาจักรครับล่าสุดแล้วคุณแอนจี้ฮาร์ตเลนนะครับได้ออกมากล่าวเตือนนะครับว่าโครงการรักษางานของทางรัฐบาลเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเพราะเขากล่าวในทำนองที่ว่าตัวของงานนะครับภาคธุรกิจบางส่วนเนี่ยมันก็ไม่อาจที่จะย้อนคืนกลับมาได้ในขณะเดียวกันก็อยากจะให้ทางภาครัฐนะครับลองปรับตัวนะครับทางภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยลองปรับตัวให้มันเข้ากับยุคสมัยใหม่ตัวนี้แหละครับก็เลยกล่าวเตือนว่าไองานเก่าๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปรักษามันมากก็ได้เพราะมันคงไม่ได้กลับมาแล้วล่ะอันนี้คือ คำแปลนะครับในทำนองภาษาไทยนะฮะถ้ากล่าวเป็นแบบนี้ต่อมาครับมายังในเรื่องของตัว Brexit กันบ้างดีกว่าล่าสุดแล้วทางสภานะครับก็ได้ออกมากล่าวเตือนนายกบอริสจอนสันเหมือนกันได้ออกมากล่าวในทำนองที่ว่านะครับ การกระทำของนายกบอริสจอนสันเนี่ยมันอาจจะส่อให้เกิด Brexit แบบ no deal หรือการที่ไม่ได้ข้อตกลงเกี่ยวกับการเจรจากับทางฝั่งของสหภาพยุโรปนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราคุ้นชินกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าปัญหาตอนนี้ก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังคงตกลงกันไม่ได้นะยังไม่ลงตัววันนี้จะเป็นวันที่มีการเจรจากันเบื้องต้นนะครับนักทุนคาดว่าเวลาประเทศไทยเนี่ยน่าจะตรงกับในช่วง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าทุ่มครึ่งในคืนนี้นะครับหากมีการเปลี่ยนแปลงกระผมจะรีบทำการแจ้งในกลุ่มข่าวของเราทันทีครับผมจับตาดูนะครับเพราะฉะนั้นสกุลเงินปอนด์เนี่ยยังคงมีแรงกดดันอยู่นะครับเอาละครับนักทุนครับแต่ก่อนจะจากลากันไปในช่วงเช้าวันนี้นะครับเรามาดูในส่วนของตัว ข่าวนะครับเกี่ยวกับสุขภาพกันสักนิดหนึ่งที่ผมได้ไปเจอบทความจากฐานเศรษฐกิจมานะครับและอยากจะนำมาฝากนักลงทุนนะครับวันนี้จะเกี่ยวกับในโรคนะครับกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นโรคที่ยังไม่มีวิธีรักษาให้หายนะครับแต่ก็มีวิธีในการแบบว่าป้องกันนะครับหรือว่าชะลอไม่ให้มันเกิดกับเราเนี่ยเบื้องต้นในส่วนของตัวโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ หรือที่เรียกสั้นๆว่า เอ แอล เอส เนี่ยเป็นโรคทางระบบประสาทโดยตรงครับเกิดขึ้นจากเซลล์ระบบประสาทที่ควบคุมกล้ามเนื้อเสื่อมนะครับแก่แล้วก็ตายก่อนวัยอันควรครับมีอาการก็คือกล้ามเนื้อเนี่ยจะอ่อนแรงแขนขาลีบมีการกระตุกนะครับการเต้นของกล้ามเนื้อกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเริ่มเป็นบริเวณที่แขนขาข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับนักลงทุนแล้วค่อยลุกลามไปยังกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆครับในวันนี้นะครับกระผมก็เลยได้รับบทความดีๆจากนายแพทย์สมศักดิ์นะครับอธิบดีกรมการแพทย์เนี่ยมาเปิดเผยถึงในแนวทางการป้องกันนะครับเขาบอกว่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือที่เราเรียกกันว่า เอ แอล เอส เนี่ยจะพบมากที่สุดในอายุช่วงราวๆประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ปีสำหรับการดูแลผู้ป่วย เอ แอล เอส นะครับก็คือจะให้ออกกำลังกายทำกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อลีบแบนควรจะพักผ่อนให้เพียงพอข้อนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะเพราะเราเลยเราเคยสังเกตไหมครับว่าบางทีเรานอนดึกมากๆอย่างบางทีเราเฝ้ากราฟดึกๆตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะครับนักลงทุนทีนี้ในแพทย์เนี่ยก็มีการระบุเหมือนกันว่าหลีกเลี่ยงความเครียดด้วยนะครับรับประทานอาหารที่อ่อนนุ่มแล้วก็ไม่ต้องเคี้ยวมากหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่มันหนักเกินไปควรจะออกให้พอดีหลีกเลี่ยงการรับหรือสัมผัสกับยาฆ่าแมลงหรือพวกโลหะหนักนะครับผมแล้วก็รังสีที่รุนแรงด้วยตัวนี้ก็เป็นคำแนะนำจากนายแพทย์มานะครับเอาละครับนักลงทุนครับยังไงต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ